โอ้โห เยอะมากเลย <laughs> เตรียมรอออก เยอะมากๆเลยลูก เตรียมรอออกประตูนะคะ ออกประตูด้านหลังเพื่อไปห้องชมวิวนะคะ โอ้ยเยอะมาก เยอะมาก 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 ลูกแม่นี่มาไม่ครบนะคะเนี่ย แม่เกียงก็จะทำคลิปลงให้เหมือนเดิมอะนะคะ แล้วก็ฝาก FC กดติดตามนะคะ กดไลค์ให้แม่เกียงด้วยนะคะ กดแชร์ให้แม่เกียงเยอะๆนะคะ เราจะได้แสนซับกันไวๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดี